ในอดีตชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า พระองค์เคยเกิดเป็นเจ้าชายน้อยแห่งเมืองพาราณสี ชื่อว่าพระเตมี ผู้มีรูปร่างงดงามและเปี่ยมด้วยปัญญาตั้งแต่ยังเล็ก พระองค์ได้เห็นพระราชบิดาสั่งประหารโจร จึงตระหนักว่าการเป็นกษัตริย์ต้องสั่งลงโทษ ต้องทำบาปพระองค์ไม่ต้องการเดินทางนั้นวันหนึ่ง เทพธิดามาปรากฏ และแนะนำว่า หากไม่อยากขึ้นครองราชย์ให้แกล้งทำเป็นคนพิการตั้งแต่นั้น พระเตมีจึงแสร้งเป็นใบ้ ง่อย หูหนวก ไม่พูด ไม่เดิน ไม่แสดงอารมณ์ แม้จะถูกทดสอบอย่างหนัก พระองค์ก็ไม่ไหวติง อดทนเช่นนี้ นานถึง 16 ปีท้ายที่สุด โหรหลวงทำนายว่า เจ้าชายจะนำภัยมาสู่เมือง พระราชาจึงจำใจสั่งให้นำพระเตมีไป ฝังที่ป่าช้าเมื่อถึงป่าช้า พระเตมีลุกขึ้น เดิน ยกรถเกวียน แสดงให้เห็นว่า ตนไม่ได้พิการเลย เพียงแต่ไม่อยากสืบทอดอำนาจ ไม่อยากสร้างเวรกรรมพระองค์เลือกออกบวชทันที และทิ้งราชสมบัติและความสุขในวัง เพื่อบำเพ็ญเพียร และเดินสู่หนทางพ้นทุกข์เมื่อเรื่องนี้ถึงหูพระราชาและพระราชินี ทั้งสองพร้อมเหล่าข้าราชบริพาร รวมถึงชาวเมือง ต่างพากันออกบวชตาม จนบรรลุธรรม และไปเกิดในสวรรค์พระเตมีชาดก คือชาติแรกในทศชาติชาดก แสดงถึงเนกขัมมบารมีคือ ความมุ่งมั่นในการละโลภ เลิกกิเลส และสละทุกอย่างเพื่อธรรม นิทานธรรมเรื่องนี้สอนเราว่าหากมีเป้าหมายอันดี จงยืนหยัด อดทน และไม่ไขว้เขวความเพียรที่ยิ่งใหญ่ นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่